ฮ่าดีมากใช่ไหม <laughs> ดูสิดูดูสิ312 아, 여기입니다. 312. แต่ใช้ไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะยอนนะคะ วันนี้ยอนมาโรงแรมรีบาไซยานะคะช่วงนี้ทุกคนเบื่อมากใช่ไหมคะ ก็ยอนก็อยู่บ้านแต่ละช่วงนี้ไม่ออกจากบ้านด้วย ก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศ อยากเปลี่ยนวิวด้วย บ้านยอนอยู่แถวแถวสุขุมวิทก็เลยวิวแค่ตึก เบื่อมาก พอเลยมาอยากดูแม่น้ำมาแถวแถวแม่น้ำนะคะ ถึงแม้ว่าก็มาโรงแรมก็ออกไม่ได้ค่ะ <laughs> แต่ก็เปลี่ยนรู้สึกนิดนึง ก็วันนี้เล่นๆกับยอนที่โรงแรมนี้นะคะ วันนี้ยอนจองห้องพรีเมียมรีบารูมนะคะ อันนี้รวมอาหารเช้า2คน ก็ 2,500 บาทนะคะอ๋อแต่อันนี้มีทิปนะคะ ถ้าใครไม่อยากออกจากห้องหรือสั่งอาหารกินที่ห้อง ต้องมีโต๊ะนะคะ โต๊ะแบบนี้ โอเค ยอนจะพาไปดูห้องนะคะ 이렇게 아침을 방으로 가져다 주십니다. Private breakfast라고 해서 적어서 이제 문고리에다가 갖다 두면 된다고 합니다. 이거 계속 시킬 수 있고 뷔페식으로 먹을 수 있대요. 그리고 네, 물도 이렇게 4개. 하나, 둘, 셋, 넷. 4개랑 커피 머신. น่าจะไม่ฟรีนะคะ <laughs> 샤워가운도 있습니다. 슬리퍼도 있고. 오! 이거 있네? 이거 침대에서 이렇게 쓸 수 있게 beanbag 테이블. 오, 이것도 있고. 네. 안녕. 화장실. 어메니티. 이거는 바디로션입니다. 귀여워. 다 이렇게 처리가 되어 있네요. 얘는 칫솔 2개, 비누. 오, 실바늘도 있네. 이렇게 샤워 어메니티는 사실 어느 브랜드인지는 잘 모르겠어요. 그새 비가 왔어요. 오이, ฝนตก. 아까 누가 여기서 제트스키도 타던데. <laughs> ตอนนี้ไปรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่แถวนี้อยู่ใกล้ร้านนายโส่ย
ใช่เนี่ยอร่อยมากใช่ไหม
ร้านดัง
ยังไม่เคยกินแต่นี้
อืม
มีชื่อเสียงสำหรับคนเกาหลีนะ
คนเกาหลีรู้จักอ่ะ
ใช่ จากโรงแรมแค่2 นาที
อยู่ใกล้มากเนี่ย
รับ
ก็เหลือแต่เนี่ยสั่งกลับบ้าน
อ้าวแมวเป็นรอยอยู่ที่เราใช่ไหม
ใช่ ใช่อ๋อ
สวัสดีค่ะ
นี่ ใช่ใช่ใช่ร้านนี้แหละ
ยังไม่ค่อยมอง
แต่จริงๆยอนสั่งเส้นเล็กอะ เส้นเล็กสั่งกลับบ้าน ต้องรีบไปกินนะไม่งั้นมันจับเป็นก้อน ใช่มันจะไม่อร่อย
จะชอบ เส้นเล็กสุด
<laughs>
ยังกินแค่เส้นเล็ก
โอเค
สั่งพิเศษด้วย
สั่งปุ๊บแล้วเดี๋ยวรีบกลับ
ค่ะ
ไป
บายบายแมว นี่ก็ดื่มไหม
เอาอันนี้
Sparkling Orange Espresso no
ใช่
ยังเอาไวน์รสชีสครีมนี้ดีกว่า
อันไหนไมโลเนี่ยเหรอ
นี่
เฮ้ยแต่ไมโลหนึ่งแถมหนึ่ง
แป๊บนึงนะ ตอนนี้เปิดอยู่ใช่ไหม
ลองเปิดเข้ามา
สวัสดีค่ะสั่งได้ไหมคะ
เอา
ยังกินสอง
ยังกินสองใช่ไหม ได้
สั่งมาอยู่
แล้วก็ เอา sparkling orange espresso อีกหนึ่งครับ ความกลัวเส้นเล็กไม่อร่อยนะครับ
มา
ต้องรีบ
รีบรีบ อันนี้ข้าวเกาเหลาค่ะ
ใช่
ตำแหน่งให้ดูให้ดู โอ้ยมันจะเก๋
น่ากินไหมไหนดูดิ
น่ากิน
ว้าว
ต้องรอ
ในที่สุด
มาแล้วมาแล้ว ต้องรีบรีบ
เอาแล้วจ้า การจะกินนายโสยริมแม่น้ำ
ใช่วิวแม่น้ำ อ๋อสามียอนสั่ง เกาเหลา
ใช่
อันนี้ก็ด้วยเหรอ
ใช่มันต้องมีสิน้ำส้มพริกทำพริกน้ำส้ม
น้ำส้ม โอ้ร้อนร้อนยังร้อนอยู่
ว้าว
อ๋ออันนี้เกาเหลาใช่ไหม
ใช่เกาเหลา
ตอนนี้ล้างมือแล้วค่ะ
ใช่
โอ้ เอานิดหน่อยเส้นเล็กนิดหน่อยใหญ่ขึ้นแล้ว
มันเป็นธรรมดาของการสั่งเส้นเล็กกลับบ้าน
ไม่เป็นไร โอเค
ตอนนี้เราจะทำ
ปรุง
ใช่น้ำจิ้มเครื่องปรุง ใช่แล้ว
อันนี้แค่ครึ่งนะ
ใช่ อืม
พอ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่เลยอย่างนี้เลย
อืม
ดูสิดูเนื้อสิ
อือหือ
อร่อยมาก
อร่อยไหมร้านนี้
โอ้
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม เปื่อยมาก
ย้อนทำ น้ำจิ้มกุ้งเจ๋งมาก
<laughs> อร่อยใช่ไหม
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
ระหว่างทาง แต่กาแฟโอเคนะ กาแฟอร่อย อืม อร่อยไหม
อร่อยอร่อย ครีมชีส
อืม
ชอบ ทุกครั้งที่ยอนไปโรงแรมยอนเตรียมมาชุดสบายๆนะคะ ตอนนี้มืดแล้วนะคะ เก็บปืตา
ใช่ไหม
ชื่ออะไรรู้ไหม
สะพานพระราม8
ลำเป็ดเหรอ
ใช่ สวยมาก
อากาศดีด้วย
ใช่
มีเรือ แต่ปกติ เวลานี้ก็ มีเรือครูซเยอะใช่ไหม
พวกเจ้าพระยาครูซอะไรเงี้ยเยอะ ใช่แต่ว่าช่วงนี้แบบไม่มีนักท่องเที่ยวไงหายหมดเลยไม่มีเรือเลย
ใช่
เงียบกริบ อันนี้สะพานพระปิ่นเกล้า
아까 조금 늦은 점심 저녁을 먹어서 이제 내일 아침 메뉴를 정해보겠습니다. 아침 6시까지 문고리에 걸어두면 된대요. 나는 헤이슬렉 원? 파인애플.
เอาต่อใช่ไหมเอาออมเล็ต with cheese แฮม
이거를 걸으러 갑니다. 잘 부탁해. 아침이 왔습니다. 저희가 어제 시킨 것들 밥을 2개 시켰고요. 이건 커피, 크로와상이 없었나 봐요. 토스트랑 에그 베네딕트. 괜찮은 것 같아.
ในที่สุดก็ตอนเช้าแล้ว
ใช่ แล้วก็เพิ่มเบคอนด้วย <laughs> สามีชอบเบคอนมาก
เบคอนกรอบ
อ้าว ใช่
ๆของฉันไม่ใช่เหรอ
นี่ของคุณ นี่ของยาย
เห็น
<laughs> กินด้วยกัน
อ๋อกินด้วยกันนะโอเคโอเคเห็นเมื่อวานเหมือนไม่กินพอ ออกมาน่ากินก็ จะเอา
ไม่ กินด้วยกันไง
อืม
เฮ้ เบคอนของคน
โอเคเบคอนมาเพิ่มนะครับนี่
กินข้าวนะคะ คลิป staycation ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ안녕
บ๊ายบาย